เรือ Frigate ชั้นนเรศวรของกองทัพเรือไทย เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทางทะเลของประเทศไทย โดยเฉพาะเรือสองลำที่โดดเด่นที่สุด ได้แก่เรือหลวงนเรศวร เอช ที เอ็ม เอส นเรศวร และเรือหลวงตากสิน เอช ที เอ็ม เอส ตากสิน ทั้งสองลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรือที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนด้วย เนื่องจากการสร้างเรือทั้งสองลำนี้ได้เริ่มต้นจากความร่วมมือกับประเทศจีนในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรือ Frigate ทั้งสองลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในหลายภารกิจ ทั้งการต่อต้านเรือผิวน้ำการต่อต้านเรือดำน้ำและการป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นเรือ Frigate ที่มีความสามารถรอบด้าน และเป็นกำลังหลักของหมู่เรือเฉพาะกิจของกองทัพเรือไทย เรามาเริ่มต้นจากเรือหลวงนเรศวร เอช ที เอ็ม เอส นเรศวร กันก่อน เรือหลวงนเรศวรได้รับการตั้งชื่อตามสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์ผู้ทรงกู้เอกราชของชาติไทยจากพม่า และทรงเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทย ดังนั้นชื่อของเรือลำนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง และสะท้อนถึงจิตวิญญาณนักรบของกองทัพเรือไทย เรือลำนี้ถูกต่อขึ้นที่อู่ต่อเรือฮะตงชิปยาร์ดในเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนและถูกส่งมอบให้กับไทยในปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยใช้เวลาในการสร้างประมาณ สี่ ปีหลังจากที่รัฐบาลไทยในยุคนั้นได้อนุมัติงบประมาณเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพเรือไทย คุณสมบัติหลักของเรือหลวงนเรศวร ความยาวของลำเรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กว้าง สิบสามจุดเจ็ด เมตร ระวางขับน้ำเต็มที่ประมาณ สามพัน ตัน ความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ นอต ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ ซี โอ ดี เอ ดี Combined Diesel and Diesel ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู ในช่วงแรกที่ได้รับเรือมากองทัพเรือไทยยังคงพบปัญหาเรื่องระบบควบคุมการรบ ระบบเรดาร์และอาวุธบางส่วนที่ยังไม่ได้มาตรฐานสากล แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมาก็ได้มีการอัปเกรดระบบต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา หนึ่งในการปรับปรุงครั้งสำคัญคือ การติดตั้งระบบ Link อาร์ ที เอ็น ซึ่งเป็นระบบเชื่อมโยงข้อมูลการรบที่ทันสมัย ช่วยให้เรือสามารถทำงานประสานกับเรือรบลำอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถเป็นศูนย์กลางบัญชาการรบในพื้นที่ทะเลได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีการติดตั้งระบบเรดาร์ทาว ระบบควบคุมการยิงใหม่จากซาบ และระบบสื่อสารแบบ Tactical Data Link ที่สามารถเชื่อมกับเครือข่ายของกองทัพเรือในระดับภูมิภาค ต่อมามาดูที่เรือคู่แฝดอีกลำหนึ่งคือ เรือหลวงตากสิน เอช ที เอ็ม เอส ทากสิน เรือลำนี้ตั้งชื่อตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชให้ชาติไทยในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา และทรงเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้สมเด็จพระนเรศวรเลยทีเดียว เรือหลวงตากสินก็สร้างในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับเรือหลวงนเรศวร และมีคุณสมบัติทางเทคนิคคล้ายคลึงกันแทบทุกประการ เพราะเป็นเรือในชั้นเดียวกันและมีต้นแบบเดียวกันจากจีนคือเรือ Frigate ชั้นไทศูนย์ห้าสาม เอช สอง จี ที่จีนได้พัฒนาให้กับกองทัพเรือของตนเอง แต่มีการปรับเปลี่ยนตามความต้องการของฝ่ายไทย เมื่อพูดถึงสมรรถนะทางยุทธการเรือทั้งสองลำนี้สามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีได้หลากหลายประเภท เช่น ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบโครเทล ขีปนาวุธต่อเรือผิวน้ำแบบฮาพูน ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ปืนกลอัตโนมัติขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทางทะเล เช่น เอส เจ็ดสิบ บี Seahawk ที่ใช้สำหรับการลาดตระเวนป้องกันเรือดำน้ำและช่วยค้นหาเป้าหมายในระยะไกล บทบาทในภารกิจระดับชาติและนานาชาติ เรือทั้งสองลำได้มีบทบาทในภารกิจระหว่างประเทศหลายครั้ง เช่น การซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตร เช่น สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น อินเดียและอื่นๆ ภารกิจรักษาสันติภาพและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ภารกิจป้องกันการโจรกรรมทางทะเล และการค้ามนุษย์ในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ในปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรือหลวงตากสินได้ร่วมปฏิบัติภารกิจส่งกำลังพลช่วยเหลือผู้ประสบภัยในฟิลิปปินส์ จากเหตุพายุไต้ฝุ่นฮาเรียน ทยูนไฮยัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบทบาทในด้านมนุษยธรรมของกองทัพเรือไทย การปรับปรุงเพื่ออนาคต ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กองทัพเรือไทยได้วางแผนปรับปรุงเรือ Frigate ทั้งสองลำ เพื่อให้ยังคงมีขีดความสามารถที่ทัดเทียมกับเรือรบสมัยใหม่ เช่น การติดตั้งระบบ Combat Management System รุ่นใหม่ การอัปเกรดเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ การเปลี่ยนขีปนาวุธให้รองรับรุ่นใหม่ เช่น ริม หนึ่งร้อยหกสิบสอง อี เอส เอส เอ็ม หรือ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนระบบอาวุธเดิมบางส่วนที่มาจากจีน ให้เป็นระบบจากยุโรปหรืออเมริกา เพื่อให้สามารถบูรณาการกับ เอ็น เอ ที โอ และพันธมิตรอื่นๆได้ง่ายขึ้น ความท้าทายที่ต้องเผชิญ แม้ว่าเรือทั้งสองลำจะมีขีดความสามารถที่น่าประทับใจ แต่ก็ยังมีความท้าทายหลายประการที่กองทัพเรือไทยต้องเผชิญ เช่น อายุการใช้งานของตัวเรือและอุปกรณ์ภายใน งบประมาณในการซ่อมบำรุงที่อาจไม่เพียงพอ ความจำเป็นในการฝึกอบรมบุคลากรให้ทันเทคโนโลยีใหม่ๆ และความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องในระยะยาว อย่างไรก็ตามเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสิน ยังคงเป็นเสาหลักในกองเรือของไทย เป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยทางทะเล และยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ เอช ที เอ็ม เอส นเรศวร and เอช ที เอ็ม เอส ทักษิณสุดยอดเรือรบของกองทัพเรือไทยที่ไม่เพียงแต่เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณของนักรบทะเลไทยในยุคปัจจุบัน